สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ผมมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับการใช้งานโปรแกรม BricsCAD เราอยู่ในส่วนของ BricsCAD V ยี่สิบสาม นะครับ หรือเวอร์ชันสองพันยี่สิบสาม นั่นเอง ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณในส่วนของบริษัท Digitech One จำกัดนะครับผมที่ ให้เรามีซอฟต์แวร์ BricsCAD ในการใช้งานนะครับผม ใครที่สนใจอยากจะสอบถามในเรื่องของราคา นะครับ license เช่าใช้รายปี สาม ปีซื้อขาดสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมอ่ะ วันนี้มาดูกันในส่วนของบทที่ หก นะครับ แล้วก็บทที่ เจ็ด มีไม่เยอะนะครับ มีไม่เยอะอ่ะไปดูตัวแรกก่อน หกจุดหนึ่ง ในฟังก์ชันของการซูม การซูมโดยปกตินะครับ ในที่ AutoCAD เองก็จะมี มีความจำเป็นที่ต้องพูดถึงเมาส์ เมาส์มันจะมีอยู่ สาม ปุ่มนะ ปุ่มหลักๆที่เราใช้ก็คือ scroll ตรงกลางนะกลมๆอ่ะจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกก็จะเป็น zoom in zoom out เนี่ยฮะ ประมาณนี้นะ จากนั้นถ้ากดค้างก็จะกลายเป็นรูป pan กด scroll ตรงกลางค้างจะกลายเป็นรูป pan เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาจะเห็นแบบนี้นะฮะ ถ้า double click ที่ scroll ตรงกลางสองครั้งเร็วๆ มันก็จะเป็น zoom extend นี่นะครับ ดังนั้นจบที่ตรงนี้สาม สามคำสั่งเลยฮะ ไปดูคำสั่งอื่นบ้าง นะครับ ไปดูคำสั่งอื่นบ้าง สมมติว่าเราพิมพ์ Z นะ Z นะครับ enter โบะก็ให้ มันก็จะมีคำสั่งอื่นๆให้เลือกใช้งาน ไม่ว่าจะเป็น zoom out zoom all zoom extend zoom อะไรต่างๆก็ว่ากันไป เนี่ยนะฮะ จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้ ยกเว้นอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ยกเว้นอยู่ตัวหนึ่ง มันจะมีหัวข้อหัวข้อหนึ่งนะฮะ ที่พูดถึงการซูม อ่า เมื่อกี้ Z enter ไปน้องๆ เพื่อนๆ ก็สามารถไปเลือกป้อนคำสั่งอื่นๆได้ มันจะมีอยู่หัวข้อหนึ่งนะฮะ ก็คือตามหลักก็จะเป็นหัวข้อซูมเนี่ย มันจะมีคำว่า real time zoom อ่า ถ้าใน AutoCAD เนี่ยมันจะเป็น อ่า zoom real time อ่า ก็คือฟังก์ชันเนี้ย นะครับ มันจะเป็นซูมแบบนี้ฮะ ซูมแบบ ละเอียดนะครับ ก็คือคลิกซ้ายค้างขยับเนี่ยฮะ จะเป็นแบบนี้ นะครับ จะเป็นแบบนี้ คือโดยปกติน่าจะเป็น อ่า พิมพ์ R นะ เดี๋ยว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 ดูให้นิดนึง real time zoom มันต้องพิมพ์ตามเนี้ย นะฮะ R E A L เนี่ย ลองดู R E A L real time real time ตัวนี้หรือเปล่า อืม ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ R T Z หรือเปล่า นี่ไง R T Z zoom enter ไป โบะก็ให้ นี่ครับ มันเป็น real time zoom นะครับ ไม่ใช่ zoom real time นะฮะ ก็คือ อาร์ ที แซด นะ จะเป็นฟังก์ชันตัวนี้ โอเค ในฟังก์ชันของ zoom ก็ประมาณนี้นะครับ ลองดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน จริงๆ เราก็ใช้ไม่เยอะหรอก zoom in zoom out แล้วก็ zoom extend ก็จะประมาณนั้น ถ้าอยู่ในส่วนของกระดาษนี่กระดาษเป็นแบบนี้นะ กระดาษเขียนแบบนะครับ เราเปิดไปเนี่ยผมคลิกไปส่วนใหญ่แล้วก็โฟกัสนะซูมขึ้นมาถ้าเป็นกรณีนี้ก็เรียกว่าซูม extend ไปเลย ยกตัวอย่างเช่น คลุมตัวงานนี่นะครับ จากนั้นก็คลิกขวา คลิกขวาเสร็จ <coughs> ก็เลือกตัวงานนะครับ ไปที่มันมี isolate เนี่ย isolate entity เนี่ยนะฮะ แล้วก็ hide ถ้าจะไม่ผิด isolate ก็กดไปที่ตรงนี้ โปรแกรมจะทำการเก็บตัวงานตัวอื่นไปนะครับ มันจะต้องเก็บตัวอื่น รอสักครู่ อันนี้ไฟล์มันเยอะ ไฟล์มันเยอะนะฮะ จะเป็นแบบนี้ นี่ คลิกขวา เอาโอเค ไม่เป็นไร จากนั้นก็ซูม extend ขึ้นมานะฮะ จากนั้นก็ซูม extend ขึ้นมาเนี่ย ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ถ้าเราเข้าไปในหน้าโมเดลเนี่ยนะครับ ถ้าเราเข้าไปในหน้าโมเดลโดยเงื่อนไขมันเนี่ย มันจะเหลือตัวงานเนี่ยฮะ จะเป็นตัวงานลักษณะนี้ ถ้านะครับ คลิกขวานะครับ เราไปที่ select อ่า select อยู่ใสนะ แล้วก็กด show entire นะ ตัวงานก็จะกลับมา อันนี้สอนแล้วในส่วน basic พื้นฐานนะ สอนแล้วในส่วนของ basic พื้นฐานนะครับ ก็ลองไปดูอีกทีนึงแล้วกัน ในฟังก์ชันการซูมนะครับไปดูตัวถัดไป อันนี้เป็นฟังก์ชันของการ viewport ก็จะต่อเนื่องกับเมื่อกี้นิดหน่อย V P O R V P O R ปกติเวลาอ่ะผมลบ viewport ตัวนี้ไปก่อน ในไฟล์เนี่ย ในหน้าโมเดลนะครับ มันก็จะมีไฟล์อย่างเงี้ย เราต้องการกระดาษ เอ สาม เนี่ยให้ตั้งเป็น สี่ ช่อง ปกติเวลาเราไปที่ viewport เนี่ย ตรงหัวข้อ viewport มันก็จะสามารถตั้งค่าได้ แต่ว่ามันตั้งได้ทีละช่องไง แต่ถ้าเราต้องการ สี่ ช่องก็ V P O R เนี่ยนะฮะ แล้วกด enter ไปหนึ่งครั้ง ผมก็จะเลือก สี่ ช่องเนี่ยฮะ แล้วก็คลิกเลย นี่มันก็มี สี่ ช่องแล้ว ดับเบิลคลิกไปที่ช่องนี้ เลื่อนตัวนี้มา ฟึบเนี่ยนะฮะ เห็นไหม ผมใช้แค่เมาส์ตรงกลาง กดกด scroll ตรงกลางค้างเนี่ยฮะ แล้วก็ pan มา พอมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บ ผมก็ตั้งไปเป็นอัตราส่วน หนึ่งต่อร้อยเท่าไหร่ร้อยยี่อ่ะหนึ่งต่อร้อยยี่สิบห้านี่นี่ครับ ช่องนี้ผมก็คลิกไปตรงนี้ แล้วผมก็เอาตัวนี้ขึ้นมา ร้อยยี่สิบห้าคือกัน นี่ ตัวนี้ผมเอาที่ร้อยเดียว หนึ่งร้อยนี่นะครับ โอเค ตรงนี้ก็ที่ตรงนี้ ร้อยร้อยยี่สิบห้าเหมือนกันอ่ะ เห็นไหมเนี่ยฮะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือสร้าง viewport แล้วก็ตั้งออกมาเป็นสี่ช่อง ไปดูการ insert ไฟล์ภาพเข้ามา ปกติเรา insert ไฟล์ภาพเนี่ย ถ้าเรากดที่ช่อง insert นะครับ ของเขา insert ตรงนี้นะครับ มันก็สามารถดึงมาได้ ก็จะมี พี ดี เอฟ กับ image อ่าไปที่ image นะฮะ ในบทที่ หก ผมจะมีภาพอยู่ตรงนี้ น้องๆเข้าไปดูนะในบทที่ หก นะครับ กดโอเคไปเลย แล้วก็วางครับ เนี่ยฮะ ถ้าต้องการจะขยายก็คลิกไปที่ตัวงาน เลือกจุด vertex นะครับ ขยายออกไปแบบนี้ฮะ ถ้าต้องการจะย่อก็กดเข้ามา นี่ฮะ อันนี้คือขยายนะครับ สำหรับตัวงาน น่าจะมีฟังก์ชันเฟรมด้วยถ้าจะไม่ผิดนะ ลองดู R F R F R A M E Enter ฮะ น่าจะมีฟังก์ชันเฟรม อ่า นั่นไง ถ้าใส่หนึ่งนะครับ Space bar ถ้าใส่ศูนย์เฟรมจะหาย Space bar ใส่หนึ่งเฟรมจะกลับขึ้นมานะน่าจะเป็นตรงนี้ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะลองฝึกดูศูนย์ก็คือเหมือนกับปิดปิดเฟรมอะเฟรมตรงขอบมันเนี่ยฮะ น่าจะใช้ควบคู่ไปกับเอ่อ wipe out ไหม ไม่แน่ใจว่าในนี้มี wipe out มีมี wipe out เนี่ยด้วยนะ ฟังก์ชัน wipe out นะครับ โอเค ถัดไปเป็น พี ดี เอฟ พี ดี เอฟ เราสามารถเอาเข้ามาได้นะครับ แล้วก็เข้าสเกล จริง ๆ ต้องเข้าสเกลทุกครั้งนะ เวลาเอาแบบเข้ามานะครับ อ่ะ มาดูกันนิดนึง ปกติมันก็จะมี x y อยู่ตรงนี้นะครับ ผมลบทิ้งนะภาพเมื่อกี้ จากนั้นก็ไปที่ extract พี ดี เอฟ แล้วก็ไปที่ไฟล์ของเรา มันอยู่ใน อยู่ในไหน ขอดูนิดนึงได้ เมื่อกี้มันเก็บไว้ในได้ได้ไหนวะ อ่าได้ document เออทำไมมันออกมาไกลจังวะเนี่ย เออ เฮ้ย document นะครับ BricsCAD ขอเรียน all in one นะครับ แล้วก็ไปที่บทที่เอ่อหกนะครับ จะมี พี ดี เอฟ อยู่นี่นะ นะครับ อันนี้ก็คือ specify on screen นะครับผม อันนี้ก็ติ๊กไว้ตรงนี้เลยนะ ติ๊กไว้ตรงนี้มันก็จะเลือกเอง กดโอเคไป โบ๊ะเขาให้นะครับ แล้วเราก็วางครับ แป่ง ก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะ ก็จะเป็นแบบนี้ คือเลือกวางเอง จากนั้นก็จะขึ้นมาเนี่ยครับ จะเป็นแบบนี้ คือตัวนี้เองเนี่ย ถ้า delete ออกไปก็คือหายไป มันเป็นคล้ายๆกับ attach เข้ามา attach เข้ามานะ คือความหมายคือจะเรียกว่าคล้ายๆกับไฟล์ภาพอะนะครับ ทีนี้มีอีกกรณีหนึ่งเออ มีอีกกรณีหนึ่งไปที่ AutoCAD ครับ มันจะมี ไม่ใช่สิ insert นี่นะครับ จะมี import นี่ import พี ดี เอฟ นะครับ import พี ดี เอฟ แล้วก็คลิกตรงนี้ open ขึ้นมา คลิก enter ครับ แป้ง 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 มันจะวางไว้ที่ ตรงนี้ฮะ center ดับเบิลคลิกสองครั้งนะจะมา แต่การมาแบบนี้จะเป็นลักษณะเหมือนกับชิ้นงานครับ เนี่ยจะมาเหมือนกับชิ้นงาน เดี๋ยว ให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่ง ตัวนี้มันจะถูกโฟกัสที่จุดศูนย์คอมมาศูนย์นะ อันนี้ตั้งไว้ ดับเบิลคลิกก่อน จะเห็นเป็นภาพแบบนี้นะ ไปที่ insert ตรงนี้ฮะ อ่า insert ข้างบนครับเนี่ยฮะ แล้วก็ import คือเข้าใจว่าตรงไฟล์น่าจะมีไฟล์ import แล้วก็ไปที่ พี ดี เอฟ ครับ นี่เอาตรงนี้ดีกว่า เมื่อเลือกชิ้นงานแบบนี้นะครับ ก็กด enter ไป หนึ่งครั้ง จากนั้นก็กด พี ดี เอฟ แล้วก็กด open ครับ ทีนี้โปรแกรมมันก็จะให้เรา setting ให้เราวางอะไรต่างๆ แล้วก็ enter ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ มันก็จะวางก็คือการเอาเป็นค่า default ทั้งหมด มันก็จะวางที่ศูนย์อะศูนย์คอมมาศูนย์นี่ฮะ คือตรงนี้ ถ้าต้องการจะเข้าสเกลก็คุมตรงนี้ไปนะครับ ไปที่หน้า home แล้วเลือกสเกลครับ แล้วก็ไปที่คลิกตรงนี้ฮะ ตัวนี้คือ สิบจุดห้า นะ จริงๆ คือ สิบจุดห้า นะครับ ก็คลิกไปตรงนี้ นี่ แล้วก็ reference นะครับ แล้วก็เลื่อนมองกันมา สิบจุดห้า enter ไป นี่หลักการการเข้าสเกลก็จะเป็นแบบนี้ฮะ นี่ จากนั้นเมื่อเข้าสเกลเสร็จก็ลองตรวจสอบดูนะ ตรวจสอบดูว่ามันได้สเกลจริงหรือไม่ เช่นผมไปที่ อ่า ซี เจ็ดสิบห้า เนี่ย แล้วผมใช้ linear นี่นะครับ ตัวเลขก็ต้องเท่ากัน เห็นไหม ประมาณนี้นะ โอเค อันนี้คือหลักการการ insert นะครับ ในส่วนของ พี ดี เอฟ นะครับ ทีนี้ insert box insert box ก็คือย้ายงานเข้ามาปกตินะครับ เราวิธีง่ายที่สุดก็คือการคลิกที่ชิ้นงานแล้วก็ Ctrl C Ctrl V เลย ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมมาที่ตรงนี้ อยากจะได้บล็อกงานจากนี้มามาใช้ในนี้นะ สมมุตินะ ผมเอาตัวนี้ นี่ Ctrl C ครับ ไม่ต้องไป insert ผ่านระบบครับ เพราะถ้า insert ผ่านระบบมีโอกาสที่จะคลาดเคลื่อน จากนั้นก็ Ctrl V ครับนี่ฮะ ก็จะได้ชิ้นงานมาแบบนี้นี่ฮะ ตัวนี้ก็เป็นบล็อกงาน เมื่อเราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะชื่อว่าเป็นบล็อกงาน มีรายละเอียดของเขาอยู่ในนี้นะครับ มีรายละเอียดของเขาอยู่ในนี้ ถ้าคุณจะจะจะเข้าไปแก้ไข เออ นะครับ ก็เข้าไปแก้ไขที่ตรงนี้นะครับ ประมาณนั้นนะ โอเค อันนี้คือกรณีของ insert บล็อกงานนะครับ ไปดูบทที่ เจ็ด บทที่ เจ็ด มีแค่สองข้อ แต่ว่ามีจุดที่น่าสนใจอยู่ก็คือในเรื่องของ text แบบ single line text หรือว่า S text กับ multi line text สองตัวนะ ไปดูนิดนึงแล้วกัน หลักการการเขียน text แบบ single line text นะครับ หรือตัวย่อก็คือตัวคีย์ลัดคือ ดี ที นะครับ ดี ที text อยู่ตรงนี้ฮะ มีแค่ สองตัวนี้แหละ มี text ตัวนี้กับ text ตัวนี้ อันนี้ไอคอนใช้งานนะครับ คือโดยปกติมันก็จะถ้าเป็นหน้า Home เนี่ยจะอยู่ตรงช่อง Annotate ถ้าเป็นหน้า Annotate ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมไปดูก่อน ดี ที ดี ที นะครับ กด Enter ไปหนึ่งครั้งนะครับ คลิกจุดที่ต้องการเขียนนะครับ จากนั้นป้อนค่านะครับ ผมจะใส่สักอ่าสิบแล้วกันนี่ฮะสิบแล้วก็พิมพ์หนึ่ง Enter สอง Enter สาม Enter สี่ Enter นะครับ คลิกนอกหนึ่งครั้งกด Escape ออกไปนะครับ กด Escape ออกไปเนี่ยจะเป็นตัวเลขแบบนี้ขึ้นมาอ่านะครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้ถ้าต้องการให้ตัวเลขมันเอียง ให้ตัวเลขมันเอียงนะครับ พิมพ์ใหม่ D T กด Enter ไปครับ คลิกจุดที่ต้องการเขียนนะครับ ผมป้อนค่า ห้า Enter ถัดจากนั้นนะครับใส่ สี่สิบห้า Enter มันจะทำมุมเอียงก่อนนะครับ สี่สิบห้า อันนี้ rotate of angle นะครับ rotate of angle เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมใส่ สี่สิบห้า หรือเปล่า ไม่ใช่สิ อ่ะผมพิมพ์ธรรมดาก่อน ผมพิมพ์ธรรมดานะครับ rotate of angle ตัวนี้ เราเราลองดูก่อนนะครับ ว่ามันจะเอียงให้ไหม อย่างเช่นพิมพ์ สองศูนย์สองศูนย์ คลิกข้างนอกหนึ่งครั้ง กด Escape ออกไป แสดงว่ามันไม่เอียงให้ อ่ะดูใหม่นะ D T กด Enter หนึ่งครั้งนะครับ อันนี้คือเราคลิกจุดที่ต้องการเขียนก่อน โบะเข้าให้ อันนี้ค่าค่าแรกคือ ห้า Enter ครับ ค่าที่ สอง มันถามว่า rotate of angle อันนี้เราต้องใส่ สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ enter ไปนะครับ ถ้า enter ไปตรงนี้แล้วมันไม่ขึ้นเห็นไหม มันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นข้อมูลจากตรงนี้ เราป้อนไปปุ๊บ ตัว text มันก็จะไม่ทำมุมทำองศา อ่า นะครับ อันนี้คือวิธีเช็ค โอเค ลองดูใหม่ D T เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะดูใหม่ D T Enter นะครับคลิกจุดที่ต้องการเขียนค่าแรกใส่ใส่ที่ ห้า ก็คือความสูง ถัดจากนั้นถ้าเราป้อนตรงนี้เข้าไปเนี่ยนะครับ จริงๆมันควรจะเป็นค่าองศาเนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่ติดนะ ให้เรามากดตรงนี้เลย กดที่ status อ่ากดที่ command line เลยแล้วใส่ สี่สิบห้า เลยครับ แล้วกด enter ให้มันจำค่านี้ฮะ ให้มันจำค่านี้แล้วโปรแกรมก็จะทำมุมเลย แล้วก็ใส่เอาลองพิมพ์นะครับ สองศูนย์สองสี่ สมมุตินะครับ คลิกข้างนอกหนึ่งครั้งกด Escape ออกไปเนี่ยฮะ อันนี้คือการเขียนแบบเอียง อ่า space bar คลิกจุดที่ต้องการเขียนใส่ ห้า enter นะครับ แล้วก็ใส่ ศูนย์นะครับ คลิกตรงนี้แล้วใส่ ศูนย์ enter เพื่อยอมรับค่าเดิมครับ แล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้ นะครับ แบบนี้กด Escape ออกไป โอเคนะ ทีนี้มาดูเงื่อนไขของการใส่ symbol นะครับ สมมติเราเขียน หนึ่ง สอง สาม สี่ A B C D แบบนี้นะฮะ เราต้องการใส่ symbol เป็นสัญลักษณ์วงกลม ก็ไปที่ Express Tool เข้าใจว่าเข้าใจว่า แอล ที ไม่น่าจะมีนะ หรือถ้าใครเคยใช้ แอล ที แล้วก็ลองดูแล้วกัน ไปที่ encode นะครับ คุมตัวงาน คลิกขวากด enter เพื่อยอมรับค่าจุดสามห้า แล้วก็เลือก circle นะครับ ที่จะทำ symbol แล้วก็เลือก constant นะครับ มันก็จะกลายเป็นวงกลมแบบนี้ขึ้นมารอบชิ้นงานนะ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ โอเค ถัดไปก็ไปดู text แบบ M-Text Multi-line Text มันสามารถเขียนสไตล์รูปแบบแบบนี้ออกมาได้นะฮะ ที่เราเกริ่นไปตั้งแต่ในส่วนของบทที่ ห้า แล้ว อ่ะ ไปดูนะครับ ไปดูกัน ก่อนอื่นดูที่หน้า Annotate ก่อน สไตล์ที่ใช้ก็เป็นไทยสารบัญ พี เอส เค นะครับ เอ็ม ที เอ็ม ที Enter ไปนะครับ ก็คลิกจุดที่ต้องการเขียนลากมาแบบนี้ฮะ นี่ ก็จะมีรูปแบบขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกนะครับ อันนี้ผมก็พิมพ์เลย สมมุติว่าผมต้องการจะพิมพ์ตัวนี้ ตามนี้นะ สี่ นะครับ ตามด้วย สิบสอง นะครับ คูณนะครับ สิบ ลบ สาม อ่ะ โอเค จากนั้นผมคุม สิบสอง นะ ผมเลื่อนมองมาคุมที่ สิบสอง นี่นะฮะ คุมที่สอง ปังเข้าไปให้นะครับ เราก็ต้องหาดูในเงื่อนไขของตัว อ่า เขาเรียกอะไร เขาเรียกว่าอะไร ในส่วนของตัวแปรระบบ มันจะมี stack text เนี่ยฮะ พวกนี้ มันจะมีเงื่อนไขของตัว stack text เดี๋ยวนะ คุมตัวนี้ปุ๊บ เดี๋ยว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 คือตัวเนี้ยมันจะคล้ายๆกับ AutoCAD เวอร์ชันเก่านะครับ ที่ยังไม่ได้ใช้เป็นฟังก์ชันอัตโนมัตินะ อย่างเช่น ดูแบบนี้ก็ได้นะครับ ฟังก์ชันเก่าหมายถึงอะไรอ่ะผมออกมาก่อน ถ้าเราคลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปนะ นะครับ แล้วก็คลิกส่วนที่มันเป็น stack อ่ะ เนี่ยกดเข้าไปจะเห็นสัญลักษณ์นี้นะฮะ แล้วเราลองแยกออกมานะครับ จะเห็นว่าใส่สัญลักษณ์หมวกและตามด้วย สิบสอง เห็นไหม ใส่สัญลักษณ์หมวกและตามด้วย สิบสอง มันก็จะเป็นเงื่อนไขตัวนี้ ถ้าเป็นตัวนี้นี่นะครับ เนี่ยฮะ ใส่สัญลักษณ์ ชุดนี้ก็จะเป็นลบสามอะไรประมาณนี้นะ อ่า โอเค ผม Ctrl Z กลับ โอเค อ่ะ ทีนี้ดูนะครับ ผมซูมเข้ามา นี่ ถ้าผมคุมไปที่ตรง อ่า ผมคลิกไปที่ตรงนี้ ใส่สัญลักษณ์หมวกนะครับ สัญลักษณ์หมวก คือตรงนี้ก็คือฟังก์ชันเหมือนกับใน AutoCAD เวอร์ชันเก่าเนาะ อ่ะ สรุปเลยแล้วกันก็เป็น shift หมวกนะ shift หมวกก็คือ shift ตัวตัวเลขหกอ่ะ เอาใหม่ shift แล้วก็หกนี่ฮะ จะเป็นสัญลักษณ์นี้ นี่นะครับ นะ เอา stack Shift แล้วก็ไปที่ stack นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้ โอเค ทีนี้ไอ้กรณีของลบสามก็คุมที่ ก็คลิกที่ตรงข้างหลังลบสามแล้วก็ใส่ shift หกอะนะครับแล้วคุมตัวนี้เลย แป่งเข้าไปให้แล้วก็กดจะเป็นแบบนี้นะ ประมาณนั้น อันนี้ผม แป่งเข้าไปนี่ฮะ จะเป็นแบบนี้อาจากนั้นก็ภาษาไทยนะครับ symbol นะครับ d diameter สิบสี่ เคาะหนึ่งครั้ง ตัวนี้น่าจะเป็นเอ่อหนึ่งทับสี่ไหม แล้วก็ stack เดี๋ยวนะหนึ่งทับสี่หนึ่งทับสี่แป๊บนี่ แล้วก็ไปที่ตัวนี้ นี่นะครับ ประมาณนี้ โอเค นิ้ว ท่อยาว ยี่สิบ นะครับ หนึ่งทับ ไม่ใช่หนึ่งสิ มันต้องเป็น sharp ตัวนี้มันน่าจะต้องเป็น sharp ครับ sharp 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 อยู่ไหน สี่เหลี่ยมไม่ตัวสี่เหลี่ยมนั่นแหละ นี่ แล้วก็แปด แล้วก็คุม นี่ฮะ จะออกมาเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ อ่า ทำมุม หกสิบ ดีกรี นี่ฮะ ผิวเรียบ plus minus ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งนี่นะครับ คลิกนอกหนึ่งครั้ง กด Escape ออกไป อ่า ถ้าต้องการจะเพิ่มความโตก็คลิกไปที่ตัวงาน คลิกไปที่ตัวนี้นะฮะ คลิกไปที่ตัวไอ้นี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นขนาด เท่าไหร่สองไหม ใส่สาม enter นี่ครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ นะ อันนี้ก็อยู่ในส่วนของ text ในส่วนของบทที่ เจ็ด บทที่ เจ็ด มีแค่ สอง ข้อนะครับ ก็คือหลักการการเขียน single line text แล้วก็ m text นะครับผมประมาณนี้นะ ก็อาจจะลองดูด้วยกันในเรื่องของ text เนี่ย มันจะเป็นฟังก์ชันที่ย้อนยุคไปถึงเวอร์ชันสองพันสิบสี่ เลยนะ สองพันสิบสี่ สองอ่าสองพันสิบ อ่ะ สองพันสิบ สองพันสิบสี่ ของ AutoCAD อ่ะ ประมาณนั้นนะครับผม โอเค ก็เช่นเดิมเนาะ ใครที่สนใจจะสั่งซื้อคอร์สเรียน คอร์สเรียนตามวิดีโอนะครับสำหรับ BricsCAD เวอร์ชันยี่สิบสาม ก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ เก้า แปด แปด หก หนึ่ง นะครับ หรือว่าสนใจจะเรียนในส่วนของคอร์สเรียนส่วนตัวทางไกล เรียนผ่าน TeamViewer เรียนตัวต่อตัวก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รวมถึง ไอ ดี Line A ตัวเล็ก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับผม เดี๋ยวเจอกันในบทที่ แปด ครับผม สวัสดีครับ